โหตัดสินใจอยู่นานมากเหมือนกันนะครับว่าจะเล่าเรื่องนี้ดีหรือเปล่าคิดไปคิดมาเล่าเลยดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับหลายคนคงเคยเห็นองค์พระพิฆเนศองค์นี้แล้วใช่ไหมครับเป็นองค์ที่สวยงามมากและทุกพิธีที่ผ่านมาก็สวยงามมากๆและมากกว่านั้นคือการแห่ที่อลังการมากๆเช่นเดียวกัน จริงๆเมื่อก่อนอาจารย์ไม่เคยศรัทธาพระพิฆเนศมาก่อนนะครับย้อนไปประมาณสามปีที่แล้วตอนนั้นถ้าทุกคนจำได้อาจารย์เจอมรสุมในชีวิตหนักมากๆเลยนะครับคนไม่มีทางออกหาที่พึ่งทางใจครับในช่วงนั้นอาจารย์สวดมนต์ไหว้พระแทบทุกคืนและที่แปลกมากกว่านั้นคือในทุกๆคืนในช่วงนั้นอาจารย์ฝันเห็นพระพิฆเนศแทบทุกคืนเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นก็เก็บมาคิดว่ามันหมายความว่าอะไรจนมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์ก็สวดมนต์ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยเดินลงมาจากชั้นสามของบ้านแล้วเดินลงมาปุ๊บเห็นคำแพงกำลังนั่งดูทีวีอยู่แล้วคำแพงลูกชายคนเล็กของอาจารย์ก็พูดขึ้นมาว่าป๊าป๊าต้องไปอินเดียทั้งๆที่ตอนนั้นอาจารย์ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับลูกเลยนะครับ หลังจากคำแพงพูดปุ๊บก็ตัดสินใจเลยครับว่าจะไปอินเดียและนั่นคือการเดินทางไปอินเดียครั้งแรกของอาจารย์นะครับตอนนั้นไปเมืองปูเน่นะครับลงเครื่องที่มุมไบแล้วนั่งรถต่อไปอีกประมาณหกชั่วโมงจริงๆแล้วระยะทางไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ที่นั่งรถนานเพราะอะไรรู้ไหมครับถนนไม่ดีมากถนนมันมีหลุมมีบ่อแล้วก็มีก้อนหินตลอดทางมากกว่านั้นคือรถที่นั่งมันแข็งมากๆเลยนะครับเจ็บไปทั้งตัวเลยแต่ด้วยใจเราอยากไปมันเหมือนใจเรียกร้องว่าต้องไปให้ได้พอไปถึงปุ๊บอาจารย์ไปกราบองค์พระพิฆเนศดักดูเศษองค์แรกเลยนะครับแต่ก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่คนเข้าไปเนี่ยจะสามารถไหว้ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแต่พออาจารย์เข้าไปถึงปุ๊บมีพราหมณ์ด้วยอยู่ดีๆก็มาจูงแขนเราไปแล้วก็พาเราทำพิธีนานมากๆตอนนั้นทั้งงงนะครับแต่มากกว่านั้นก็คือดีใจแล้วก็ปิติใจมากกว่า และอาจารย์ก็ไปไหว้วัดที่สองครับพอไปถึงวัดที่สองเนี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่าอยู่ดีๆก็ขนลุกแล้วก็ร้องไห้หนักมากๆนอกจากนั้นก็คือท่านพราหมณ์เดินมาจูงแขนอาจารย์ไปอีกแล้วแล้วก็พูดว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านครับแล้วก็พาอาจารย์ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็พาไปทำพิธีด้านในตอนแรกอาจารย์คิดไว้นะครับว่าอาจารย์น่าจะได้ทำพิธีข้างนอกเหมือนกับคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขาจะยืนทำพิธีแค่แป๊บเดียวขอพรแค่แป๊บเดียวแต่สรุปว่าตัวอาจารย์ได้ทำพิธีอยู่ด้านในนานมากๆและอาจารย์ก็ได้ยืนพูดคุยกับท่านพราหมณ์และอาจารย์ก็ได้คำตอบว่าทำไมถึงได้ทำพิธีและทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไรแต่ขอไม่บอกนะครับเดี๋ยวคนจะหาว่าอาจารย์งมงายมากจนเกินไป ตอนที่อาจารย์อธิษฐานอาจารย์อธิษฐานไว้ว่าหากลูกคือบุตรของพระองค์ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างได้อย่างดีได้สร้างองค์พ่อพระพิฆเนศได้สร้างเทวาลัยและขอให้ทุกอย่างสำเร็จได้โดยง่าย หลังจากที่อาจารย์กลับมาถึงไทยไม่ถึงเจ็ดวัน อาจารย์ได้เงินก้อนใหญ่มาก ได้โอกาสใหญ่ในชีวิตเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นคือได้เทวาลัย เป็นสถานที่ที่คนสร้างทิ้งไว้แต่ไม่ได้ใช้งาน ได้มาแบบงงๆเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือราคาดีมากๆ นอกจากนั้นคือสถานที่ตั้งของเทวาลัยนั้นอยู่ใกล้บ้านอาจารย์แค่ห้านาทีเท่านั้นครับ ตอนที่อาจารย์สร้างเทวาลัยอยู่ อาจารย์เห็นที่ดินข้างๆที่มันยังว่างอยู่นะครับ อาจารย์ก็เลยยกมือขึ้นหัวว่าขอให้ลูกได้มาอีกหนึ่งแปลง ปรากฏว่าอาจารย์ได้ที่ดินมาจริงๆครับ และได้ในราคาที่ดีมากๆ กลายเป็นว่าตอนนี้จักรพรรดิเทวาลัยเป็นเทวาลัยที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยนะครับ อาจารย์อยากสร้างองค์พ่อให้สวยงามมากที่สุด และอยากได้ศิลปินที่ตัวเองชอบมากที่สุดครับ จริงๆแล้วอาจารย์ไม่ได้รู้จักกับศิลปินเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำนะครับ แต่อาจารย์ชอบผลงาน แต่อยู่ดีๆเราก็ได้คุยกันแบบปาฏิหาริย์มาก คุยเสร็จเรียบร้อยคุณธนงศักดิ์ก็บอกว่าอยากจะสร้างองค์พระพิฆเนศเศรษฐีสยามมานานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้สร้างเลย เพราะรู้ว่าวันหนึ่งจะมีคนมาให้ออกแบบให้ ยิ่งคุยยิ่งขนลุกครับ เพราะทุกอย่างที่ออกแบบมาคือสิ่งที่อาจารย์เห็นในฝันทั้งหมดเลยครับ หลังจากที่ออกแบบเสร็จเรียบร้อยก็ทำองค์ต้นแบบขึ้นมานะครับ ให้ท่านประทับชั่วคราวที่เทวาลัย แต่รู้ไหมครับว่าคนที่มาบูชาองค์พ่อไปไว้ที่บ้านและก็สำนักงาน และคนที่มาขอพรสำเร็จกันเยอะมากนะครับ เอาจริงๆคนที่รวยแล้วก็สำเร็จจากองค์พ่อเยอะมากจริงๆ จนตอนที่หล่อองค์พ่อพระพิฆเนศปางเศรษฐีสยาม ที่มีหน้าตักสองเมตร มีคนเอาทองเอาเพชรเอาพลอยมาถวายเยอะมาก และนี่คือคุณดาครับ บูชาไปทั้งหมดประมาณสิบองค์นะครับ เพราะว่ารวมๆแล้วคุณดาได้โชคและได้ความสำเร็จจากองค์พ่อรวมกว่า สี่สิบ ล้านแล้วนะครับ ปีที่แล้วอาจารย์จัดงานคเนศจตุรถีใหญ่มากนะครับ แต่ที่จัดใหญ่เพราะว่าอาจารย์ศรัทธาล้วนๆเลย จัดให้ทุกคนมาในงานแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย รวมเงินที่ใช้ในการจัดงานประมาณ สิบ ล้านนะครับ แต่เป็นงานที่มีความสุขมากๆ แต่ก็แปลกนะครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูปก็พูดกับอาจารย์ถึงพระพิฆเนศพญานาคแล้วก็เทพเหมือนกันหมดเลย รวมถึงปู่มหาศิลาก็เช่นกัน ท่านบอกว่านี่คืออาจารย์แล้วก็หยิบพระพิฆเนศให้กับอาจารย์มาด้วยครับ จนมาถึงปีนี้องค์ประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และอาจารย์ก็จัดขบวนแห่ให้สมพระเกียรติมากที่สุด คนมารวมกันในวันนั้นน่าจะประมาณ ห้าพัน คนนะครับ จริงๆแล้วภาพนี้อาจารย์รู้มาตั้งแต่อาจารย์อยู่ที่อินเดียแล้วนะครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนวันแห่หนึ่งวัน อาจารย์ต้องทำพิธีโดยท่านพราหมณ์มาจากอินเดีย ซึ่งท่านจะมาทำพิธีให้โดยตรง ทันทีที่ท่านผูกดวงให้กับอาจารย์ ท่านตกใจมากเลยนะครับ เพราะว่าวันเดือนปีเกิดของอาจารย์ตรงกับองค์พ่อพระพิฆเนศหมดเลย และวันนั้นเป็นวันที่ดีที่สุดในการบูชาพระพิฆเนศของปีนั้นด้วยครับ
อันนี้เป็นดิดเป็นดิถีจจตุรถีประจำปักอะแบบประมาณว่าอ่า ในในเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเราจะมีสี่ค่ำที่จะบูชาพระพิฆเนศในในแต่ละเดือน อันนี้ก็จะเป็นของเดือนพฤศจิกาในปีที่อาจารย์เกิดพอดีเลย
วันนี้อาจารย์ทำสำเร็จแล้วนะครับ ตามที่ขอองค์พ่อแล้วก็บอกองค์พ่อไว้ นั่นก็คือจะสร้างเทวาลัยแล้วก็สร้างองค์พ่อที่นี่ ทั้งหมดคือความศรัทธาครับ และกว่าจะถึงวันนี้อาจารย์ก็ต้องใช้ความเพียรด้วยเช่นกัน ใครว่างก็แวะมาสักการะขอพรท่านนะครับ เพราะว่าท่านคือพระพิฆเนศที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ที่จักรพรรดิเทวาลัยครับ